โห ชอบแมวไหมอ่ะ คนดูชอบแมวไหมอ่ะ โอ้โห ถ้าสมมติผมเมนว่าชอบแมวจังเลยครับอ่ะ เขาจะตอบไหม ก็ชอบแมว อยากกินแมวเอ้ยไม่อยากเลี้ยงแมว โอ้ย ก็คนมันรักแมวอ่ะนะ โอเคครับผมก็มาอยู่กับรายการ TikTok นะครับกับ Fammozy อีกแล้วนะครับแต่วันนี้เจออะไรดีๆหรือเปล่า น่าจะอร่อยน่าดูเลย โอ้ยอร่อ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 ย
ความรักก็เหมือนชีโต๊ดถ้าเธออยากโบ๊ทสโบ๊ทโต๊ดเคส
ฮะ ฮะ อะไรนะ ความรักอะไรวะ ฮะ ทำไมผมไม่เก็ตวะมันแปลว่าอะไรอ่ะ ความรักก็เหมือนชีโต๊ดถ้าเธออยากโบ๊ทสโบ๊ทโต๊ดเตส คลอก อ่ะ เอาไปเล่นนะ ความรักก็เหมือนชีโต๊ด ถ้าเธออยากโบ๊ทสโลโต๊ดเตส ความรักก็เหมือนชีโต๊ด อะไรวะเขาไม่ถึงวะ โอ้ยเขาไม่ถึงเขาไม่ถึงเขาไม่ถึงข้ามเลยกันอันนี้ฉันเข้าไม่ถึงจริงๆวะ
แฟนทำสิ่งนี้
ขอโทษค่ะ ไม่ทำแล้ว
โอ้ยแฟนวายแล้วเนี่ย โอ้ยไอ้นี่มันมีของทำให้แฟนวายได้ ไม่ธรรมดา
ความรักก็เหมือนเทียนไขอะแรกๆก็มีไฟ หลังๆก็มีน้ำตา แต่ถ้าไม่อยากมีน้ำตา ก็ต้อง
ใช้แอป PeerTuber ที่ไม่มีโฆษณา เหมือนกับไม่มีมือที่สามเข้ามาแทรก
แล้วก็ยังมีโหมดเล่นพื้นหลังด้วยนะ เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวเหรอ
ฮะ ฮะ
มีน้ำตา แต่ถ้าไม่อยากมีน้ำตา ก็ต้อง
ใช้แอป PeerTuber ที่ไม่มีโฆษณา
ความรักก็เหมือนเทียนไขนะครับ ถึงจะสว่างขนาดสุดท้ายก็มีน้ำตาแต่ถ้าไม่อยากมีน้ำตาต้อง I have CPU นะครับเป็นร้านที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ ฮ่าเป็นไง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 ใช้ได้ปะใช้ได้ปะ เฮ้ยถือว่ามีประโยชน์ถือว่ามีประโยชน์เว้ยเฮ้ย ไม่เน้นประโยคเน้นของจอง ความรักก็เหมือนชีโต๊ด ถ้าเธออยากโบ๊ทสโลโตเตส เชื่ออะไรเนี่ยติดหู โอ้ อารมณ์เหมือนแบบดวงห่างยังห่วง ดูคนแท็กเราใน TikTok เลยมีใคร ใครครับเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิขอไปส่องช่องหน่อยสิ ใครครับเนี่ย โอ้โหวัยรุ่น TikTok เว้ยเฮ้ย โอ้ว่ะผู้ติดตามจะ11,000แล้วว่ะคนดังอ่ะ stream อยู่หรือเปล่านะไปส่องหน่อยเร็ว ไหนป้าเขา stream อยู่ไหนส่อง TikTok เขาหน่อยสิ
ที่เธอคงไม่ได้แสดงเธออย่าใช้คำพูดรุนแรงดิผมจะพยายามเป็นคนที่ดีกว่านี้คนที่ดูแลเธอดีกว่านี้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีเพราะกลัวจะไม่มีเธออยู่ตรงนี้ผมอาจจะดีไม่
ฉันจะพยายามเป็นคนดูแลเดียวอันเนี้ย เฮ้ยก็ฝากไปกดติดตามเจจบุด้วยนะครับกดติดตามป้าเขาหน่อยนะ อุ้ย ไอชิบหาย คือไปชูนิ้วกลางใส่หมา แล้วหมาวิ่งไปเอามีดมา แต่ซอวิลซัมเดลี่ แบบนี้ก็โหดร้ายเกินไปนะ
ไฟถามเอง
เชสเหินตอกตอก เดี๋ยวขอฟังหน่อยดิ บินแล้วมั้งนะ เอ้า บินแล้วมั้งนะ เอ้า
จะคริสต์มาสแล้ว ถ้าจะขออะไรกับซานต้านะ ก็ขอให้ขอในสิ่งที่เป็นไปได้นะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะขอให้เขารักนายเนี่ย <laughs> คืออย่าไปขอนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้
โอ้โห โอ้โห มันก็คิดมั่นแล้วน่ะ ถ้าเวลาขอก็ขออะไรที่มันเป็นไปได้นะ แต่ถ้าไปขอให้เขารักนายอ่ะ มันคงเป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นใคร คนนี้มันเป็นใคร พูดแล้วจะจึก
รู้ปะทำไมผู้หญิงถึงชอบแบดบอย
ทำไมอะครับสุดหล่อ
เพราะฮีโร่จะทิ้งคุณเพื่อปกป้องโลก แต่ตัวร้ายจะทิ้งโลกเพื่อปกป้องคุณ
โอ้โหผมไม่ได้เก่งเชื่อไม่วินเนอร์ เดี๋ยวไว้ดูก่อนแล้วกัน
โทษทีที่ผมมันเป็นคนหลายใจ
โอ้ คุณมารีนะตาติ
อะไรเหรอครับ
ชื่อคิรินครับ
ชื่อต๊อตตินะครับ
ครับผม
มีแฟนยังอะครับ
ว่าไงครับ
มาดูด้วยนะ
ว่าไงครับ
ชื่ออะไรหรอ
ขอตำรวจนะครับ
ชื่อคิรินครับ
ชื่อต๊อตตินะคะ
ครับ
ชื่อตาตินะครับ
มีแฟนยังอะครับ
ว่าไงครับ
ชื่อตาตินะครับ
ชื่ออะไรหรอครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ ชอบชอบชอบ เออ
อย่าเพิ่งปัดทิ้ง เราแค่จะถามเธอว่า เธอมีหวานใจแล้วหรือยังอะ
โอ้ย
ถ้ามีเราก็ปัดทิ้งไปเลยมีแล้วปัดเลยปัดเลย
เอา
แต่ยังไม่มีก็ คุยกับเราก่อนนะ
อื้อหื
คุยยังไงอะดอก
อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂。
อะไรครับเนี่ย
อ่ะ สวัสดีครับสุดสวย
โอ้โห มาเป็นวัยรุ่น boxing เลย
แค่นี้ แค่ อืม แค่นี้ก็ทำ
ชื่ออะไรเนี่ย
อ่า
ชื่ออะไรวะ เกมอะไรดิ เอออะไรวาอะไรแล้ว อุ้ย เฮ้ยโคตรตึง หมายถึงหน้าเขาตึงมาก โอ้ คริสต์มาส ไม่ดูดีกว่า
ยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้ และแม้
อื้อหือ
ตอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
อุ๊ปส์ เวรละ นี่เราเผลอยิ้มตามอย่างนั้นเหรือเนี่ย บัดซบ
ใครยิ้มตามแกสารภาพมาซะดีๆนะ ใจเกเรกันเต็ม stream เลยเว้ย
ปัง
โอ้ ขอไฟทีดิ
ปัง
โอ้ ก็คล้ายๆอยู่ เชื่ออะไรเนี่ย แล้วคือเจอต่อคลิปติด what the fuck โอ้
คุณน่ารักไปไหมผมอยากจะเข้าไปจีบ ก็กลัวใจร้าย แก้มของเธอมันนุ่มไม่อยากจะแบ่งให้
คุณน่ารักไปไหม อยากจะเข้าไปจีบ อือหือ
Ey, sorry nyanda bara.
วู้ฮู้ เจอแต่ของดีๆอ่ะหมายถึงช่องดีๆช่องคุณภาพอะไรนะ อืม โอ้ โห ชอบแมวไหมอ่ะ คนดูชอบแมวไหมอ่ะ โอ้โห ถ้าสมมติผมเมนว่าชอบแมวจังเลยครับอ่ะ เขาจะตอบไหมก็ชอบแมว อยากกินแมวเอ้ยไม่อยากเลี้ยงแมว โอ้ย ก็คนมันรักแมวอ่ะนะ